พี่บอยคะจับตัวนี้ให้หน่อย
โอ้โหมันเรียกพี่บอยครับหาไปด้วยอย่างนี้เลยเมื่อกี้
<laughs> นิสัย
นี่ <laughs> โปรตัวนี้ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพักเท้าจระเข้นี่พักเท้าจระเข้ตัวนี้งานใช้ดีมากนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมมี เขาเรียกอะไรกิ๊บล็อกมีปิ้นมีอะไรให้ครบเรียบร้อยนะครับเวลาพับขึ้นมันก็จะเปาะแปะเปาะแปะพับล็อกไม่ร่วงลงไม่ตกนะครับปกติพักเท้ายางธรรมดาเราพับขึ้นเก่าๆมันก็จะร่วงลงเองรถเราก็จะทรงไม่สวยนะครับหรือว่ายางใช้ไปนานก็จะสึกก็จะ ลื่นได้ตัวนี้ไม่ลื่นนะครับตัวนี้เป็นฟันแบบยัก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 ไม่ทิ่มตีนไม่ลื่นนะครับตัวนี้ใช้ดีมากใช้ดีจริงนะครับสามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะที่เป็น Honda นะครับ ใส่ได้หมดเลย Honda Yamaha ใส่ได้นะครับใครสนใจยางพักเท้าพักเท้าจระเข้ตัวนี้ปกติคู่ละ200กว่าบาทวันนี้ผมจัดโปรให้ ใครรับเอาไป120บาทจัดส่งให้ฟรี120บาทจัดส่งให้ฟรีเฉพาะคนที่แชร์คลิปนี้ คนที่แชร์คนที่กดไลค์คนที่จุดถูกใจเพจนะครับนี่เอาไป120บาท ส่งให้ฟรีเฉพาะ มีไม่เยอะนะผมมีประมาณ 10-20 คู่นะครับมีไม่เยอะโละให้นะครับเป็นพักเท้าจระเข้สามารถใส่ได้กับทุกรุ่นบางคนอาจจะเบื่อพักเท้ายางดำๆที่มันแบบเบื่อแล้วนะครับ เอาตัวนี้ไปใช้ใช้ดีทรงสวยนะครับทรงสปอร์ตขึ้นนะครับใครสนใจก็ตามนี้นะแคปรูปถ่ายมินไม่ต้องพูดเยอะมีไม่เยอะไป